สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับลินอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ลินก็มีข่าวมานำเสนอด้วยนะ แต่ว่าก่อนที่จะนำเสนอข่าวเนี่ย ลินอยากจะขอชี้แจงเรื่องที่แบบหายไปนานจากการทำคลิปลง YouTube นะคะ เนื่องจากว่าลินอ่ะเหนื่อยแล้วก็แบบมีงานเยอะแยะมากมาย แถมยัง fail กับการทำคลิปลง YouTube ด้วยนะคะ คือมันไม่ได้เชิงกับว่า fail หรอก มันแค่หมดกำลังใจหมด passion ไปสักพักอะค่ะ แล้วก็พักไปยาวๆเลย เพราะว่าไม่อยากให้คลิปวิดีโอมันดูเหมือนคนฝืนทำเนาะ แต่วันนี้กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็คิดถึงคนดูมากๆถึงมากที่สุดเลยนะ ทุกคนอย่าเพิ่งหนีลินไปนะ คือหลังจากนี้ลินจะมาอัพคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆทุกวันแล้วนะคะ แบบจะไม่หายไปนานขนาดนี้เนาะ วันนี้ก็มีข่าวมานำเสนอด้วย ไม่ทำให้เสียเที่ยวแน่นอนค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยจ้า โดยข่าวที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ #แบนไอดอลไทยในเกาหลีนะคะ เรื่องมันเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ได้มีคนออกมาฉอดในทวิตเตอร์นะ หรือฐานแฟนคลับเกาหลีนั่นแหละ ได้ออกมาแบบแสดงความคิดเห็นว่าทำไมคนไทยที่ไปเป็นไอดอลที่เกาหลีอ่ะไม่ออกมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนทางการเมืองบ้าง ทั้งที่คนไทยอ่ะออกมาแสดงกันแบบพรึบมากอะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยประเด็นนี้เลยทำให้มีคนตั้ง แบบกระทู้ถามมากมายในทวิตเตอร์เลยนะว่าทำไมไม่ออกมาล่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูความคิดเห็นของชาวเน็ตเนาะ แล้วจะอธิบายเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะคะ หรืออาจจะไม่อยากรู้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะอธิบายเล็กๆน้อยๆเพื่อให้บางคนเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจ้า โดยเราจะขออธิบายคำว่าแทกุกไลน์ก่อนเลยนะคะ แทกุกไลน์เนี่ยมาจากคำว่าแทกุกอ่ะคือ ต้นกำเนิดคือมาจากภาษาเกาหลีใช่ไหม มาจากคำว่าประเทศไทยนะคะ ส่วนไลน์อ่ะแปลว่ากลุ่มนะ แต่เป็นกลุ่มที่มันแบบเล็กลงมาอีกนะคะ ถ้ารวมกันมันก็จะได้แบบประมาณว่า คือคนประเทศไทยที่เป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ในนั้นนะคะ แล้วแทกุกไลน์มีใครบ้างล่ะ ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะพาไปดูคอมเมนต์เลยนะคะ ว่าแบบว่าคอมเมนต์จากชาวเน็ตใน Twitter เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เราลืมอธิบายไปอย่างหนึ่งด้วยนะคะแทกุกไลน์เนี่ยก็คือว่า แบบอยู่เป็นคนไทยนะคะ ที่เป็นไอดอลอยู่ที่เกาหลีนะคะ ประมาณนั้นเนาะเท่าที่หาข้อมูลมานะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะตรงนี้เนาะ แล้วถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ โอเค ไปชมกันเลยจ้าโดยคนแรกนะคะ เราก็จะแนะนำเลยก็คือสอนนะคะ สอนจากวง CLC นะคะ นี่ก็คือเป็นแทกุกไลน์นะคะ อยู่ในแทกุกไลน์เหมือนกัน คนที่สองนะคะก็คือ นิชคุณนะคะ จากวง 2PM นะคะ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในแทกุกไลน์นะคะ คนที่3นะคะก็คือมินนี่ G-idle นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคนเหมือนกันเนาะ คนที่4นะคะ ก็คือน่าจะคุ้นๆกันอยู่ก็คือแบมแบม GOT7 นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคนที่อยู่ในกลุ่มเหมือนกันเนาะ ส่วนคนที่4นะคะก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ก็เป็นแบบแทกุกไลน์ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนอีกคนก็คือพี่เตนจากวง NCT นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของแทกุกไลน์เหมือนกันจ้า โดยความคิดเห็นแรกนะคะ บอกไว้ว่าฉันว่าถ้าจะโจมตีศิลปินไทยในเกา เอาเวลานี้ไปโจมตีสื่อให้ออกมาทำข่าวให้เป็นการดีกว่าไหม เพราะตอนนี้แต่สื่อมีแต่สื่อออกมาอวยในทางเผด็จการทั้งนั้น ช่วยกันโจมตีพวกเขาน่าจะดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กว่านี้ แฮชแท็กแบนไอดอลคนไทยในเกาหลี อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นแรกเท่านั้นนะคะ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็ได้บอกไว้ว่าแฮชแท็กแบนไอดอลคนไทยในเกาหลี ถ้าจะด่าจะว่าพวกเขา ignore หรืออะไรก็ตามด่าได้ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย แต่ขอร้องอย่าแบนพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาจะรู้หรือยังไม่รู้ว่าประเทศเรากำลังเผชิญอะไร หรือจะ ignore แต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ประเทศเราเดือดร้อน หรือทำความผิดร้ายแรงต่อประเทศเรา เขาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเราด้วยซ้ำ การแบนพวกเขามันเหมือนเป็นการไม่ให้ค่ากับความพยายามและความฝันของพวกเขาเลยนะ คุณจะทำลายพวกเขาเพราะพวกเขาไม่แสดงความคิดเห็นจริงๆหรอ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็ได้บอกไว้ว่า คือฉันอีหยังวะกับการไล่อ่านโค้ดของแต่ละคนที่ติดแท็กนี้แฮชแท็กแบนไอดอลคนไทยในเกาหลี บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือฉันไม่เห็นด้วยนะ ถ้ามองในมุมของคนโตๆก็คือมันไร้สาระอะ แบบไม่มีประโยชน์อันใดเลยค่ะ คือแบบต่อให้ศิลปินออกมาพูดเรื่องการเมืองในไทยตอนนี้ได้นะ ต่อมีต่อ ต่อให้มีนักข่าวสามารถเอาไปทำข่าวได้ แกคิดว่าทุกวันนี้ข่าวมันขึ้นข่าวม็อบ ขึ้นข่าวเรื่องการเมืองปะ มีแต่อวยเอาอวยเอา แล้วแกคิดว่าถ้าสิ่งที่แกติดแท็กมีประโยชน์งี้ ถ้าศิลปินออกมาแสดงความคิดเห็นจุดนี้ แกคิดว่าศิลปินเหล่านั้นจะโดนอะไรบ้างอะแค่เขาใช้ชีวิตเพื่อหนีซาแซงทุกวันก็เหนื่อยจะแย่แล้ว แกคิดดูดิขนาดคนไทยตั้งหลายคนไปทำม็อบทำนั่นทำนี่ อตยังไม่ลาออกยังไม่ลาออกเลยค่ะปชชยังโดนนั่นนี่แล้วจะให้ศิลปินออกมาพูดเพื่อแสดงจุดยืนเพื่อให้เขาใช้ชีวิตเพื่อหนีซาแซงทุกวันก็เหนื่อยจะแย่แล้ว แกคิดดูดิขนาดคนไทยตั้งหลายคนไปทำม็อบทำนั่นทำนี่ อตอยยังไม่ลาออก ยังไม่ลาออกเลยค่ะปชช.ยังโดนนั่นนี่แล้วจะให้ศิลปินออกมาพูดเพื่อแสดงจุดยืนเพื่อฝากไว้ให้คิดนะแก แกเลิกใช้วิธีปัญญาอ่อนแบบนี้ก่อนค่ะตั้งสติแล้วบางโค้ดอะแกคือแบบช่วยกัน unfollow ศิลปินกลุ่มนี้ไอดอลกลุ่มนี้ทีฉันอยากจูงมือแกมาแล้วชี้ให้แกดูว่าแฟนคลับเขาไม่ได้มีแค่ที่ไทยนะเผื่อลืม คำพูดก็ดูแรงอยู่นิดนึงนะคะแต่ก็เป็นความคิดเห็นของเขาเนาะก็ไม่สามารถก้าวก่ายอะไรได้จริงๆนะ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะคะก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์แต่ละคนและที่จะแบนหรือสนับสนุนศิลปินแต่ลองคิดในมุมศิลปินกว่าเขาจะมายืนอยู่จุดนี้ได้เขาเหนื่อยเขาทุ่มเทอะไรมาตั้งเท่าไหร่แล้วจะให้มาเอาทุกอย่างที่เขาทำมาเอาไปเสี่ยงทั้งที่ยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรเลยถ้าเป็นเราเราก็ต้องคิดดีๆก่อนอะแฮชแท็กแบนไอดอลคนไทยในเกาหลีความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่ได้บอกว่าสนับสนุน ignore แต่ลองคิดหน่อยว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างงานหนักขนาดไหนเดินทางไปกี่ที่ซ้อมกี่ชั่วโมงเวลาพักผ่อนมีกี่นาทีตัวศิลปินเขามีเวลามาหาข้อมูลที่แน่นและมากพอจะออกมา call out หรือเปล่าวงเล็บไม่รู้เวลาทำงานของวงเนไม่รู้เวลาทำงานของวงในเหมือนกันแล้วเขาจะออกมาพูดหรือเป็นสลิ่มหรือจะ ignore มันก็เรื่องของเขาเราแบนได้แต่อย่าคุกคามไม่งั้นอย่าเรียกว่าตัวไม่งั้นอย่าเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าสะดุดตรงไหนก็ขออภัยด้วยเนาะไม่โกรธกันนะความคิดเห็นต่อมานะคะก็ได้บอกว่าฉันเป็นติ่งนะเคยติ่งหนึ่งในนี้แต่นี่ไม่สงสารไอดอลไทยในเกาหลีสักคนอะเพราะไม่ว่าประเทศจะเผด็จการ 100% ถึงจุดต่ำสุดของประเทศแบบหนังดิสโทเปียหรือปฏิรูปปฏิวัติสำเร็จประชาธิปไตย 100% ไม่ว่าทางไหนคนพวกนี้ก็สุขสบายอยู่ดีแฮชแท็กแบนไอดอลคนไทยในเกาหลีหากเปรียบเป็นหนัง Snowpiercer อ่านผิดขออภัยนะคะฉันคงกระเสือกกระสนเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะหาตั๋วชั้น3ได้แต่ไอดอลเหล่านี้ยังไงก็ได้ตั๋วชั้น1แน่ๆการได้มาซึ่งตั๋วชั้น1ของคนพวกนี้ก็เพราะแรงสนับสนุนจากคนชั้น2ชั้น3และท้ายขบวนทั้งนั้นแต่เขาก็ไม่สนหรอกเพราะได้ตั๋วชั้น1แล้วไงฉันเหนื่อยกับวาทกรรมน้องลำบากกว่าจะได้อยู่ตรงนั้น แล้วแบบ จุดๆๆไม่ลำบากหรอพวกจุดๆๆคนไทยเนี่ยอำนาจก็ไม่มีเงินก็ไม่มีมีแต่ความ fierce ในเน็ตที่พอจะสร้างแรงกระเพื่อมอะไรได้สักทีโอ้ค่อนข้างเดือดอยู่พอสมควรเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนถ้ารู้สึกว่าแบบว่าเราพูดติดขัดหรือแบบเราผิดพลาดตรงไหนตะกุกตะกักตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่ว่าคือช่วงนี้งานหนักจริงๆนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็เพลียมากๆเลยนะคะ แต่ก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะพยายามจัดเวลาให้มากขึ้นเนาะเพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนเหงา แล้วก็ได้ตามแฮชแท็กทันทุกแฮชแท็กเลยนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ K-POP ก็ดีหรือว่าข่าวต่างๆก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้แบบสรุปอันนี้หรือแบบมีข่าวอะไรที่มันน่าสนใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวลินจะไปหามาให้สุดความสามารถเลยนะคะสำหรับวันนี้ลินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย